ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ
ไม่เคยมีรายการไหนเลยที่แบบคุยลึกมากๆถึงชีวิตคู่ของเราสองคนขนาดนี้เลยนะคะ ที่นี่รายการแรกเลยค่ะ
เรื่องการันตีว่ารักนี้คือคนที่ใช่ กิจกรรมกระชับรักให้ร้อนแรงตลอดก็คือ
ตอบไงดี
อะไรคะ
อันนี้ในหัวผมคิดเรื่องอะไรสักอย่าง
อย่าคิดเยอะค่ะ
เป็นคุณพ่ออายุยังน้อยต้อง say no เพื่อนเรื่องไหนที่ขัดกับ inner ในใจ
ปกติผมเตะบอลตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็เริ่มต้องไม่บ้าง
ถ้า
ไม่
แฟนเราไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้อยากไปไหม
ไปเลยครับ คือผมต้องอยู่คือใจมันอยากไปอยู่แล้ว
ที่รักน้อยใจทุกซีนที่เล่นตั้งใจแทบตายสุดท้ายสามีเมินเฉยไม่เคยดู
ขี้ห่วงนะครับก็เลยไม่ค่อยดูเท่าไหร่
พอดูแล้วมันเป็นยังไงเราเคยดูไหมแล้วมันเป็นยังไงความรู้สึก
<laughs> แบบอึดอัดอะ
อึดอัด
อันนี้คือเรื่องที่เขาจริงจัง
เชื่อหรือไม่สามีหมดอารมณ์สะกิดขอได้ไหมพี่อยากเห็นชุดนอนไม่ได้นอน
เขาชอบให้ใส่ขาสั้น
ใส่ขาสั้นนอน
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองไม่ต้องโป๊มามาก
สามีละเลยเราและลูก องค์แม่หลงโมโหสุดขีดเอาคืนแบบไหนให้สะใจเราที่สุด
ถ้าอย่างนั้นก็พอเลยไหมอะ
เป็นคำถามแบบแตกแยกสุด
เลิกเลยนะเลิกเลยนะ
รายการนี้นะคะ
สมมุติสิสมมุติคุณหยาครับเจอ love scene จูบจริงของภรรยาของขึ้นโมโหเบอร์แรงจะเอาคืนวิธีไหน
คุณจะถีบหน้าจอโทรทัศน์ไหม
ถีบ
ก็เมื่อกี้เขาพูดเลยเขาจะ
พูดได้เลยว่าถีบ
ไม่อยากคิดอ่ะ
แสดงว่าแรงเหมือนกัน
ว่าแรง
ซีเรียสนะเรื่องเนี้ย
เคยหรือไม่เคยคิดว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่แต่หัวโบราณที่รักนวลสงวนตัว
เคยค่ะ
เขาบอกว่าจูบแรกของใหม่ก็คือพี่ยา
เฮ้ยโอ้จริงจริงจริงโบราณป้า
ทั้งคู่ครับเคยหรือไม่เคยออกคำสั่งชี้ขาดที่รักต้องอยู่ใต้อำนาจนิ้วเรา
ผมให้เกียรติเขาเลยดีไหม ให้พูดว่ากลัวมันก็ดูแบบ นิดนึงนะ
ถ้าเขาสั่งอะไรคือทำไหม
ทำแล้วกัน
อันนั้นเรียกกลัวแล้วเรา
นอกเหนือจากความสนุกสนานนะคะก็เดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เห็น
เคสตัวอย่าง
เคสตัวอย่าง
ชีวิตคู่วัยรุ่น
ชีวิต ครอบครัวเรามันเป็นยังไงมีลูกแล้วเป็นยังไงก็ติดตามต่อได้เลยนะคะในเทปนี้ค่ะ
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ